สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงมาตรการ Easy E-Receipt ค่ะ ที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้มีการออกมาว่าทางประชาชนเนี่ยสามารถที่จะซื้อสินค้าหรือบริการแล้วนำมาใช้ลดหย่อนได้ ห้าหมื่น บาทนะคะ ตัวโครงการ Easy E-Receipt เนี่ยมีเงื่อนไขอยู่ตัวหนึ่งค่ะว่าใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นที่สามารถเอามาใช้ลดหย่อน ห้าหมื่น บาทได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะไปซื้อสินค้าหรือบริการเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็จะเลือกร้านที่สามารถออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ให้เราได้ ทีนี้ในฝั่งของร้านค้าเองค่ะ ก็มีความสนใจเนาะว่าเอ๊ะแล้วทำยังไงล่ะ ถ้าเกิดเราอะอยากจะออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าที่ร้านของเรานะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำในฝั่งของผู้ประกอบการหรือร้านค้านะคะว่า ถ้าเกิดทางร้านค้าเนี่ยมีความสนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการ Easy E-Receipt โดยออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้เนี่ยจะต้องเริ่มต้นยังไงค่ะ เริ่มแรกนะคะ พิมพ์ที่ ยู อาร์ แอล คำว่า อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เราจะเข้าไปที่เว็บไซต์กรมสรรพากรค่ะ คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ เลื่อนเมาส์ลงมาค่ะ คลิกคำว่าใบกำกับภาษีและใบรับค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะเห็นว่าหน้าเว็บไซต์ของกรมสรรพากรเนี่ยจะมีการระบุไว้อย่างชัดเจนเลยว่า โครงการ Easy E-Receipt เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ สอง ระบบค่ะ ก็คือระบบ e-Tax Invoice and e-Receipt กับ e-Tax Invoice by Timestamp ค่ะ ทั้ง สอง ระบบนี้เนี่ยเป็นระบบที่สามารถออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้ค่ะ ดังนั้นร้านค้าที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการ Easy E-Receipt นะคะ เริ่มแรกเลยก็คือจะต้องมาลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานทั้งสองระบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าร้านค้าของเราเหมาะกับระบบไหนล่ะ เหมาะกับระบบ e-Tax Invoice e-Receipt หรือ e-Tax Invoice by Timestamp นะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ ให้ถามให้ถามกับตัวเองก่อนว่าร้านค้าของเราเนี่ยรายได้เกิน สามสิบ ล้านบาทไหม ถ้ารายได้ไม่เกิน สามสิบ ล้านบาทนะคะ ทางกรมสรรพากรเนี่ยเขามีแนะนำไว้แล้วว่าควรจะใช้ e-Tax Invoice by Timestamp ค่ะ ตัว e-Tax Invoice by Timestamp เนี่ยจะเป็นระบบการออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ระบบหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์จาก e-Tax Invoice by Timestamp ตัวนี้สามารถเอาไปใช้ลดหย่อน ห้าหมื่น บาทของโครงการ Easy E-Receipt ได้เนาะค่ะ ทีนี้ตัว e-Tax Invoice by Timestamp เนี่ยตัวนี้เนี่ยพูดง่ายๆก็คือทางผู้ประกอบการเนี่ยจัดทำใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมา หลังจากที่จัดทำใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ยก็ส่งไปให้ทาง เอส ดี เอ ประทับรับรองเวลา เมื่อ เอส ดี เอ ประทับรับรองเวลาเสร็จแล้วเนี่ย เอส ดี เอ ก็จะมีการส่งใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ที่ประทับรับรองเวลาแล้วเนี่ยมาให้กรมสรรพากร ในขณะเดียวกัน เอส ดี เอ ก็จะส่งใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ที่มีการประทับรับรองเวลาแล้วเนี่ยไปให้กับทางลูกค้าและให้กับทางร้านค้าด้วยนะคะ หลักการคร่าวๆของ e-Tax Invoice by Timestamp จะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้ตัวไฟล์ใบกำกับภาษีนะคะที่จะส่งให้ เอส ดี เอ เพื่อทำการประทับรับรองเวลาเนี่ยทางกรมสรรพากรบอกว่าจะต้องอยู่ในรูปแบบของ พี ดี เอฟ เอ สาม พี ดี เอฟ เอ สาม ไม่ใช่ไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ คนละแบบกัน พี ดี เอฟ เอ สาม คือไฟล์ พี ดี เอฟ ที่มีข้อมูล เอ็กซ์ เอ็ม แอล อยู่ค่ะนะคะ แล้วทีนี้ร้านค้าก็จะเกิดคำถามว่า อ้าว ของเราไม่เกิน สามสิบ ล้านบาท เราอยากจะใช้ตัว e-Tax Invoice by Timestamp แต่เราทำ พี ดี เอฟ เอ สาม ไม่เป็นต้องทำยังไง ไม่ต้องห่วงค่ะ ตัว e-Tax Invoice by Timestamp ตัวนี้เนี่ยกรมสรรพากรเองนะคะ มีการจัดจัดเตรียมโปรแกรมไว้ให้แล้วนะคะ เป็นโปรแกรมที่สามารถจัดทำใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบของ พี ดี เอฟ เอ สาม ได้นะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ย ถ้าอยากทราบรายละเอียดนะคะ สามารถคลิกเข้ามาที่ตรงปุ่มเข้าสู่เว็บไซต์ e-Tax Invoice by Timestamp ได้เลยนะคะ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ e-Tax Invoice by Timestamp แล้วนะคะ ให้เลื่อนเมาส์ลงมาด้านล่างค่ะ จะมีเอกสารที่เกี่ยวข้องก็คือคู่มือค่ะ ให้ทางร้านค้าเนี่ยลองอ่านรายละเอียดคู่มือก่อนนะคะ ตรงคู่มือตรงส่วนนี้นะคะ จะมีตั้งแต่ขั้นตอนการลงทะเบียน การจัดทำไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ การนำส่งอีเมล ซึ่งตรงส่วนนี้คู่มือเนี่ยจะมีการอธิบายรายละเอียดอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดผู้ประกอบการนะคะ อ่านคู่มือของ e-Tax Invoice by Timestamp แล้วเกิดคำถามว่า ตรงนี้ไม่เข้าใจมันหมายถึงว่ายังไงนะ แล้วถ้าเกิดเราเป็นลักษณะธุรกิจแบบนี้จะทำในลักษณะของตามที่คู่มือบอกถูกหรือไม่ถูกนะคะ ตรงนี้นะคะแนะนำให้ติดต่อไปที่สรรพากรพื้นที่ในเขตที่สถานประกอบการตั้งอยู่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทเราอะค่ะ มีการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และที่อยู่ในการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยอยู่เขตพญาไทก็ให้ติดต่อไปที่สรรพากรพื้นที่เขตพญาไทค่ะนะคะ โทรไปที่สรรพากรพื้นที่เขตพญาไทนะคะ แล้วก็ขอสายส่วนวางแผนและประเมินผลค่ะนะคะ ส่วนวางแผนและประเมินผลของสรรพากรพื้นที่ในแต่ละเขตเนี่ยจะเป็นคนให้รายละเอียดในตัว e-Tax Invoice by Timestamp ได้ค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเอ่อสำหรับผู้ประกอบการที่รายได้ไม่เกิน สามสิบ ล้านบาทต่อปีนะคะ ตัว e-Tax Invoice by Timestamp ทีนี้กลับมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัว e-Tax Invoice and e-Receipt อ่าตัว e-Tax Invoice and e-Receipt ตัวนี้เขาเขียนเอาไว้ว่าไม่จำกัดรายได้นะคะ แต่ถ้ามองในมุมของของทางผู้ประกอบการก็คือถ้ารายได้ไม่เกิน สามสิบ ล้าน เราก็ไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายเนาะเราก็ไปใช้ e-Tax Invoice by Timestamp แต่ว่าถ้าร้านค้าของเราเองอะรายได้เกิน สามสิบ ล้านบาทล่ะ โอเค งั้นเคสนี้เราก็ต้องมาเข้า e-Tax Invoice and e-Receipt ค่ะ ซึ่งเป็นตัวสีฟ้านั่นเองนะคะ ตัว e-Tax Invoice and e-Receipt คืออะไรเอ่อถ้าพูดกันแบบ ภาพรวมก่อนก็คือ เป็นการจัดทำใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ ส่งให้กรมสรรพากร แล้วก็ส่งให้ลูกค้านะคะ ตัวใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่ส่งให้กรมสรรพากรจะอยู่ในรูปแบบของ เอ็กซ์ เอ็ม แอล ที่มีการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยใช้ใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ในขณะเดียวกันในฝั่งลูกค้าเนี่ยก็จะได้ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในรูปแบบของ พี ดี เอฟ หรือ พี ดี เอฟ เอ สาม ซึ่งต้องมีการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์แล้ว โดยใช้ใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ฟังดูแล้วมันดูงงๆเนาะ มีอะไรอิเล็กทรอนิกส์เต็มไปหมดเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มก่อนค่ะ ใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์คืออะไร ใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นบัตรประชาชน สิบสาม หลักของบริษัทค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้เนี่ยออกมาจากบริษัทของเราจริงๆนะ ไม่ใช่มีบริษัทไหนแอบอ้าง แล้วก็ใช้ชื่อบริษัทเราในการออกใบกำกับภาษีค่ะ เพราะฉะนั้นตัวใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญมาก เพราะมันคือบัตรประชาชนของบริษัทเรานั่นเองค่ะ ทีนี้ตัวใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์เราจะเราจะหาได้มาจากตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์ในส่วนของ e-Tax Invoice e-Receipt อีกทีหนึ่งนะคะ กลับมาข้อต่อมาก็คือเรื่องของตัวลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์คืออะไร ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไม่ใช่ลายเซ็นที่เราไปสแกนเอาภาพมาแปะนะคะ ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเกิดจากการเขียนโปรแกรมค่ะ ฝังค่าลงไปในไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ตัวนั้นค่ะ พูดง่ายๆก็คือผู้ประกอบการที่รายได้เกิน สามสิบ ล้านบาทต่อปีนะคะ ก็จะต้องถามตัวเองว่าเราเขียนโปรแกรมได้ไหม หรือเรามีโปรแกรมเมอร์ที่สามารถเขียน เอ็กซ์ เอ็ม แอล ได้หรือเปล่า ทำลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ไหมนะคะ ถ้าผู้ประกอบการบอกว่าเรามีทีม ไอ ที หรือสามารถที่จะเขียนโปรแกรมตัว เอ็กซ์ เอ็ม แอล ได้นะคะ อันนี้ก็สามารถใช้ e-Tax Invoice e-Receipt ได้ค่ะ แต่ถ้าผู้ประกอบการบอกว่าฉันรายได้เกิน สามสิบ ล้าน แต่ว่าฉันน่ะไม่มีความสามารถในการเขียนโปรแกรมทีม ไอ ที ก็ไม่มี ทางกรมสรรพากรก็มีทางเลือกให้ค่ะ อีกทางเลือกหนึ่งก็คือไปใช้บริการของที่เรียกว่า Service Provider ค่ะ Service Provider เป็นใคร Service Provider ก็คือบริษัทที่ได้รับการตรวจสอบและการรับรองจากกรมสรรพากรแล้วค่ะว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะจัดทำและนำส่งข้อมูลในรูปแบบของใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ให้กับทางผู้ประกอบการได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะคะ ตัว e-Tax Invoice e-Receipt ตัวนี้เป็นยังไงกัน เลื่อนเมาส์ลงมาด้านล่างค่ะ เราจะคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ e-Tax Invoice e-Receipt ตรงปุ่มสีฟ้านี้เลยนะคะ คลิกได้เลยนะคะ อ่าค่ะ พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อกี้ทางผู้ประกอบการในในกลุ่มที่เกิน สามสิบ ล้านบาทต่อปีเนี่ย ก็จะแบ่งเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือสามารถเขียนโปรแกรมได้ด้วยตัวเอง มีโปรแกรมเมอร์เขียน เอ็กซ์ เอ็ม แอล ได้ ทำลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยค่ะเอ่อทางทีมโปรแกรมเมอร์เองก็จะต้องมีเหมือนกับคู่มือหรือโปรแกรมสเปคในการที่จะไปเขียน coding ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะไปเอาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการ coding เพื่อให้ทีมโปรแกรมเมอร์เราไปศึกษารายละเอียดในการทำใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เราก็จะไปที่เมนูที่เขียนว่าสนับสนุนนะคะ ไปเมนูย่อยคำแนะนำคู่มือการใช้งานค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ จะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยจะมีหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ให้ทั้งหมด เก้า เล่มค่ะ เบื้องต้นนะคะ อยากจะแนะนำตัวคู่มือเล่มแรกคือ ศูนย์หนึ่ง Overview ตัวนี้นะคะ จะเป็นภาพรวมของการจัดทำและนำส่งข้อมูลไปกับใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์และใบรับอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ อันนี้นะคะอยากจะให้ทางบัญชีเอ่อ ไอ ที หรือแม้แต่ทางผู้บริหารของบริษัทค่ะ เข้ามาอ่านเอกสารตัวนี้นะคะ จะได้เข้าใจว่า e-Tax Invoice คืออะไรเนาะค่ะ ในส่วนของตัวโปรแกรมเมอร์เองนะคะ ก็จะแนะนำค่ะ คู่มือเล่ม ศูนย์ห้า เล่ม ศูนย์หก และเล่ม ศูนย์เจ็ด ค่ะ เล่ม ห้าหกเจ็ด นะคะ ห้าหกเจ็ด เนี้ยจะเป็นคู่มือสำหรับทางโปรแกรมเมอร์นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ใช้ในการเขียนโปรแกรมแล้วก็ตรวจสอบตัวโปรแกรมที่ตัวเองเขียนค่ะ หลักๆก็คือตัวเล่ม ศูนย์หก ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคู่มือในการทำลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือลายมือชื่อดิจิตอลนั่นเองนะคะ สามารถที่จะดาวน์โหลดเอกสารมาเก็บไว้ที่เครื่องได้นะคะ โดยกดที่ลูกศรด้านล่างตรงนี้นะคะ ของหนังสือแต่ละเล่ม ระบบก็จะให้ดาวน์โหลดเอกสารตัวนี้มาเก็บไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ทางร้านค้าเองก็สามารถเอาคู่มือเล่ม ศูนย์หก ตัวนี้ให้กับทางโปรแกรมเมอร์เพื่อให้เขาดูได้ว่า อ๋อ ถ้าจะทำลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะต้องทำยังไง อันนี้คือเอกสารชุดชุดแรกนะคะ เอกสารชุดต่อไปค่ะ มาที่กฎหมายเอกสารที่เกี่ยวข้องค่ะ คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ พอคลิกเข้ามาแล้วค่ะ จะพบว่าเอกสารข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ข้อนี้นะคะ จะแนะนำให้ทางบัญชีของร้านค้านะคะ หรือหน่วยงานบัญชีของบริษัทนะคะ อ่านกฎหมายที่เกี่ยวข้องตรงนี้นะคะ อ่า ทีนี้ในส่วนของ ไอ ที ค่ะ จะอยู่ในหน้าที่สองค่ะ หน้าที่สองข้อเก้านะคะ ที่เขียนว่าข้อเสนอแนะมาตรฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ลงท้ายว่าขมทอสามขีดสองห้าหกศูนย์ เอกสารตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโปรแกรม Spec เอ็กซ์ เอ็ม แอล ค่ะ ในตัวโปรแกรม Spec เอ็กซ์ เอ็ม แอล ตัวนี้เนี่ยจะมีการบอกรายละเอียดให้โปรแกรมเมอร์ทราบค่ะว่าใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ที่กรมสรรพากรกำหนดเนี่ยมี field อะไรบ้าง แล้วก็แต่ละ field เนี่ยอันไหนที่เป็น required field อันไหนที่เป็น optional นะคะ รวมถึงจะมีการบอกด้วยว่าแต่ละ field เนี่ยมี data type อะไร data length เท่าไหร่ มีเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องของแต่ละ field แบบไหน รวมถึงกรมเองเนี่ยก็จะมีภาคผนวกที่เกี่ยวข้องให้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นภาคผนวกงองูเนี่ยก็จะมีตัวอย่างของตัว เอ็กซ์ เอ็ม แอล ให้ดูด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่ที่จะดาวน์โหลดตัวโปรแกรม Spec เอ็กซ์ เอ็ม แอล ตัวนี้เนี่ยส่งให้กับทางทีมโปรแกรมเมอร์ของบริษัทดูรายละเอียดได้เลยนะคะ ถ้าโปรแกรมเมอร์ของบริษัทเนี่ยเขาเขียน เอ็กซ์ เอ็ม แอล ได้ ทันทีที่เขาได้เอกสารตัวโปรแกรม Spec ตัวนี้ บวกกับเอกสารตัว ศูนย์หก เมื่อกี้ที่เป็นตัว Digital Signature เขาก็สามารถที่จะพัฒนาตัวใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกไปค่ะ ในการทำไฟล์ เอ็กซ์ เอ็ม แอล หรือไฟล์ พี ดี เอฟ เอ สาม เนี่ย ก็จะต้องมีการทำลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ โดยใช้ใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ การเขียนโปรแกรมก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จำเป็นต้องใช้ใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน แล้วใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราจะไปจัดหาได้จากที่ไหนนะคะ เลื่อนเมาส์ขึ้นมาค่ะ ไปที่หน้าแรกนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาที่หน้าแรกแล้วนะคะ เลื่อนเมาส์ลงมานะคะ จะมีคำว่า ซี เอ อยู่ในวงกลมค่ะ คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ จะเห็นว่าที่หน้าจอนะคะ จะแสดงชื่อ สอง บริษัทค่ะ สอง บริษัทนี้เนี่ยเป็น สอง บริษัทที่ได้รับอนุมัติจากกรมแล้วนะคะว่าสามารถออกใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ของระบบ e-Tax Invoice and e-Receipt ของกรมสรรพากรได้นะคะ ถ้าเกิดว่าทางโปรแกรมเมอร์ของบริษัทจะต้องเอาไปเขียนโปรแกรมอะค่ะ ให้ทางบริษัทอะค่ะติดต่อบริษัทใดบริษัทหนึ่งในสองบริษัทนี้นะคะ สอบถามเขาว่าต้องการใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการเขียนโปรแกรมนะคะ ไม่ใช่ใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์จริงเนาะ เป็นใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้สำหรับการเขียนโปรแกรม ทั้งสองทั้งสองบริษัทอะค่ะ เขาก็จะออกใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการเขียนโปรแกรมให้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ย้ำนะคะ ใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์สำหรับที่ใช้เขียนโปรแกรมนะคะ จะไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถสอบถามจากทั้งสองบริษัทนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อทางโปรแกรมเมอร์ค่ะ เขาได้ใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์แล้ว เขาก็สามารถที่จะไปเขียนตัวไฟล์ เอ็กซ์ เอ็ม แอล สามารถทำลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ สามารถที่จะเขียนไฟล์ พี ดี เอฟ หรือ พี ดี เอฟ เอ สาม โดยใช้ใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ในการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้เหมือนกัน เมื่อทางโปรแกรมเมอร์เนี่ยเขาเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วค่ะ เขาก็ต้องมาตรวจสอบโปรแกรมของเขาว่า เอ๊ะ แล้วโปรแกรมของเขาเขียนถูกต้องตามหลักการที่กรมสรรพากรบอกหรือเปล่านะคะ วิธีการตรวจสอบนะคะ ไปที่เมนูสนับสนุนค่ะ คลิกเลือกตรวจสอบโครงสร้างข้อมูลนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยจะเห็นว่าในหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอสำหรับใช้ตรวจสอบโครงสร้างข้อมูลที่ทางโปรแกรมเมอร์ค่ะ มีการเขียน เอ็กซ์ เอ็ม แอล หรือมีการเขียนไฟล์ พี ดี เอฟ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เอาไฟล์ เอ็กซ์ เอ็ม แอล ที่มีการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์แล้วอะค่ะ มา browse ไฟล์ตรงนี้แล้วกดตรวจสอบข้อมูลได้เลยนะคะ ทันทีที่ระบบตรวจสอบข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีการ return เหมือนกับจะมีการแสดงค่าออกมาเนาะว่า โอเค เอ่อตัวโปรแกรมของคุณตัวนี้เนี่ยถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ในกรณีที่มันมี error ไม่ถูกต้องนะคะ ให้กลับไปดูที่เอกสารเบอร์ ศูนย์ห้า กับเบอร์ ศูนย์เจ็ด เมื่อสักครู่นี้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของทางฝั่งร้านค้านะคะ ที่มีทีม ไอ ที เป็นของตัวเอง สามารถที่จะเขียน เอ็กซ์ เอ็ม แอล ที่มีการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยใช้ใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ได้ค่ะ ต่อมานะคะสำหรับฝั่งผู้ประกอบการที่รายได้เกิน สามสิบ ล้านบาทต่อปี และเราเองเนี่ยก็ไม่มีโปรแกรมเมอร์เป็นของตัวเองด้วย เขียนโปรแกรมก็ไม่เป็น เราจะทำยังไง กรมสรรพากรมีอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ กรมสรรพากรจะแนะนำให้ไปใช้บริการของ Service Provider ค่ะ Service Provider ของกรมสรรพากรอย่างที่แจ้งไปนะคะ Service Provider ของกรมสรรพากรคือบริษัทที่ได้รับการอนุมัติจากกรมสรรพากรแล้วว่าสามารถที่จะจัดทำและนำส่งข้อมูลใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้ตามประมวลรัษฎากรหรือได้ตามกฎหมายที่กรมสรรพากรกำหนดค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามี Service Provider รายไหนบ้างที่ได้รับการอนุมัติจากกรมนะคะ ไปที่เมนูหน้าแรกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลื่อนเมาส์ลงมาด้านล่างค่ะ ค่ะ ที่รูปที่เป็นคนกับฟันเฟืองอยู่ในวงกลมนะคะ คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เลื่อนเมาส์ลงมาค่ะ จะมีรายชื่อผู้ให้บริการหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Service Provider จัดทำหรือนำส่งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ จากหน้าจอจะพบว่าเราจะมีรายชื่อของ Service Provider อยู่ทั้งหมด สิบเก้า รายชื่อนะคะ ใน สิบเก้า รายชื่อเนี่ยทางกรมสรรพากรนะคะเขาก็จะมีรายละเอียดเว็บไซต์ของแต่ละรายแต่ละรายชื่อให้แล้วอยู่ที่ท้ายรายชื่อของแต่ละรายนะคะ ทางผู้ประกอบการที่สนใจสามารถที่จะคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ดูรายละเอียดได้นะคะว่าแต่ละ Service Provider เนี่ยมีการคิดค่าใช้จ่ายยังไง หรือว่ามีการใช้ระยะเวลาในการดำเนินการตัวโปรแกรมใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยให้กับบริษัทเราเนี่ยใช้ระยะเวลามากน้อยขนาดไหนนะคะ ตรงส่วนนี้สามารถคลิกเข้าไปดูเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเรามองไปที่หน้าจอเนี่ยจะพบว่าเอ๊ะ Service Provider บางรายเนี่ยเขามีติ๊กถูกที่ช่องนำส่งข้อมูลอย่างเดียว บางรายก็มีติ๊กถูกที่ช่องจัดทำและนำส่งข้อมูล มันแตกต่างกันยังไงนะคะ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ Service Provider ที่มีติ๊กถูกที่นำส่งข้อมูลอย่างเดียวเนี่ย เอ่อในการจัดทำ ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องใช้ใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ของบริษัทเราค่ะ พูดง่ายๆก็คือบริษัทเราอะค่ะจะต้องมีการไปซื้อใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ นะคะ ในการซื้อใบรับใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ก็คือต้องกลับไปซื้อที่ สอง บริษัทเมื่อสักครู่ก็คือบริษัทไทยดิจิทัล ไอ ดี กับบริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยนะคะ เมื่อทางร้านค้าซื้อใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะมาพูดคุยในรายละเอียดกับ Service Provider ทั้ง สิบเก้า รายนี้ว่าเรามีใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์เป็นของตัวเองแล้วนะ เราอยากจะจ้างคุณให้ช่วยประเมินราคาหน่อยว่าถ้าจ้างคุณในการลงทะเบียน จ้างคุณในการจัดทำแล้วก็จ้างคุณในการนำส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรด้วยคุณคิดเท่าไหร่ ในเรื่องของ Service Provider ที่มีการติ๊กถูกที่ช่องนำส่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาก็จะใช้ใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ของเราค่ะ ในการลงทะเบียนในการจัดทำค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะเอ่อถ้าเกิดเป็น Service Provider นะคะ ที่มีการติ๊กถูกที่ช่องจัดทำและนำส่งตรงส่วนนี้นะคะ ก็จะใช้ใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ของทางบริษัทเขาเองค่ะ ในการลงรายในการจัดทำใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะคะ และก็สามารถที่จะสมัครลงทะเบียนกับเขาได้โดยที่ทางร้านค้าไม่จำเป็นต้องมีใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ พูดง่ายๆก็คือถ้าร้านค้าเลือกที่จะใช้บริการบริษัทเอ่อหรือ Service Provider นะคะ ที่มีติ๊กถูกที่ช่องจัดทำและนำส่งข้อมูล ร้านค้าไม่จำเป็นต้องซื้อใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ค่ะนะคะ สามารถใช้ใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ของ Service Provider ทั้ง ห้า รายนี้เนี่ยในการลงทะเบียนในการจัดทำแล้วก็ในการนำส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรได้ค่ะนะคะ รายละเอียดในส่วนนี้นะคะเอ่อทางร้านค้าหรือผู้ประกอบการที่สนใจนะคะ สามารถที่จะดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ลองศึกษารายละเอียดดูก่อนได้นะคะ ถ้าเกิดมีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะ อยากจะให้ผู้ประกอบการติดต่อไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ค่ะ เบอร์นี้นะคะจะมีเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรรับสายอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดโทรไปแล้วไม่ติดเนี่ยอาจจะต้องใจเย็นกันนิดนึงเนาะ เพราะว่าทางเจ้าของคลิปเองเนี่ยก็เข้าใจค่ะว่าทางเจ้าหน้าที่ของทีม e-Tax Invoice and e-Receipt ที่รับสายโทรศัพท์เนี่ยก็คงจะรับสายกันไม่หยุดเลยเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็มีร้านค้าหรือผู้ประกอบการเนี่ยที่สนใจในรายละเอียดของ e-Tax Invoice and e-Receipt เนี่ยโทรเข้ามาเยอะพอสมควรค่ะ ถ้ายังไงก็ใจเย็นๆ ใจร่มๆกันหน่อยนะคะ ถ้าสมมุติว่าโทรศัพท์ไปแล้วนะคะเอ่อไม่มีคนรับหรือว่าโทรไม่ติดสักทีนะคะ ก็มีอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ก็คือส่งอีเมลมาได้นะคะที่ e underscore tax invoice at sign rdserver dot rd dot go dot th นะคะ แต่ในเรื่องของตัวอีเมลเนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะ เวลาเรามีคำถามอะเราก็อยากที่จะพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่มากกว่าที่จะส่งอีเมล ถ้ายังไงถ้าโทรเบอร์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ไม่ติดนะคะ แนะนำอีกเบอร์หนึ่งค่ะ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง ค่ะ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง เนี่ยเป็นเบอร์ อาร์ ดี Call Center ค่ะ เป็น Call Center โดยตรงของกรมสรรพากรนะคะ เขาเองก็สามารถที่จะให้คำแนะนำกับทางเอ่อร้านค้าได้ในส่วนของตัว e-Tax Invoice and e-Receipt ได้เช่นกันค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนนี้เอ่อขอจบรายละเอียดตรงนี้ไว้ก่อนละกันนะคะ ถ้ายังไงขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ